การใช้งานตู้จ่ายน้ำมัน เจ เอช เจ เจ เอช รุ่นรองรับเลขไมล์นะครับ ขั้นแรกนะครับ ถ้าลูกค้าต้องการสั่งเป็นลิตรนะครับ ให้กดปุ่มลิตร หรือต้องการสั่งเป็นจำนวนเงินให้กดปุ่ม sell นะครับ อันนี้ผมจะจำลองเป็นจำนวนลิตรนะครับ ให้กดปุ่มลิตรนะครับสิบลิตร อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วให้กดปุ่ม confirm นะครับ แล้วก็กดสตาร์ท เครื่องจะยังไม่จ่ายน้ำมันนะครับ เราแตะคีย์การ์ดนะครับ เสร็จแล้วจะให้ใส่เลขไมล์นะครับหกตัว อย่างนี้นะครับ อ่าเครื่องจะทำงานนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ วางหัวจ่ายนะครับ เครื่องจะหยุดทำงานกด print slip นะครับ สลิปที่ออกมานะครับ ก็จะมีคีย์การ์ดนะครับ มีวันเวลาจำนวนลิตร แล้วก็เลขไมล์ที่เราใส่ไปตรงนี้นะครับ